เบิ่งด้านนี่ไผโจก ผลงานไผแน่นี่ เจ้าขันข่อยขันนี่ซึ่งเฮ็ดสะดุ้งใหญ่นี่ โหมีมีแต่ขาสะดุ้งใหญ่นี่ กับด่างสะดุ้งใหญ่ ยามรถอบจมาก็ให้เฮ็ดทำความสะอาดแต่หม้องที่เฮ็ดสะดุ้งใหญ่ บัดหน้าบักเลดนี่บ่ได้เฮ็ดสะดุ้งใหญ่นี่บ่มาเฮ็ดบ่ทำความสะอาด ผลสุดท้ายก็เป็นหม้องรองรับแมงคือเก่า พุ่นน่ะ ขาสะดุ้ง เทิงไม้ขันรัด พุ่น สี่สักลากน่ะแม่นขาสะดุ้งใหญ่นั่น เบิ่งดูนี่ไผโจกจนสิเออ ล้นนั่นคู่ด่านข้ามมาหน้าแล้วนี่ บ่เอาเงินอบต เติมน้ำมันรถก็ให้ก็ได้ดอกแมคโครอบจนะบักเลดที่ขายข้าวเติมน้ำมันให้ดอก มาทำความสะอาดให้แหน่นี่ เห็นว่าก็เสียภาษีคือกัน อุตส่าห์บ่อยากเว้าบ่อยากปากแล้วนี่ มาเบิ่งให้นำแหน่เด้อ คนบ่ปากบ่แม่นว่าเป็นกึกเด้อแต่ได้เว้ามันเว้าบ่แซ่บคือหยังนี่ เขาก็บ่ได้หลายดอกแต่ก็สิเจียด ซื้อน้ำมันมาเติมให้ดอก รถแมคโครอะนะถ้าออกมา มื้อวานก็ว่าสิออกมามื้อนี้ก็บ่เห็น ว่ามันทำงานตัวประชาชนไปมื้อๆบ่ ออกมาก็เฮ็ดซ่อมอันทำความสะอาดแมงตายแต่หม้องเก่า หม้องนี้เคยมองเห็นบ่เนี่ย ยามหาเสียงอะนะ กูอยู่ไสก็เอิ้นมาฟัง คำปราศรัย เฮ็ดมันได้คือหยังคำเว้าแหน่นะ เดี๋ยวสิย่างข้ามได้แล้วนี่ไผอีโจกกับผักเกษตร กูเสียภาษีกันนี่ มาเบิ่งในเด้อนี่ อยู่ตำบลไสพร้าวนี่แหละอำเภอหนองหานนี่แหละ